สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ นี่คือสวนครัวนะครับ ที่ หลังจากที่ขึ้นเวที หลังจากขึ้นเวทีเนี่ย ไม่ได้มาดูแลนะครับเนี่ยหญ้ารกขึ้นเต็มหมดเลย ก็ตอนนั้นก็ บอกว่า ขึ้นเวทีเสร็จแล้วก็กะว่าให้บรรลุผ่านเรียบร้อยถึงจะทำการดูแลรักษานะฮะ นี่ก็ผ่านแล้ว เดี๋ยวก็จะเริ่มมาตัดแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ปลูกผักแล้วจะเริ่มปลูกผักนะครับ ปลูกผักสวนครัว ดูครับท่าน ดูเลย มันรกหมดเลยนะ ในสวนเนี่ยก็จะมีหลากหลายนะครับ หลากหลายผักนะ <laughs> มีทั้งมะนาว มีทั้งต้นก้ามปูนะครับ มีทั้งสะเดา มีทั้งน้อยหนา โอ้มีหลายอย่างครับ นะครับนี่ ขึ้นเวที ใช้เวลาขึ้นเวที รวมๆ3 เดือนนะครับ ดูครับ โอ้โหมันรกขนาดนี้ รกสุดๆเลยอ่ะ อันนี้ก็เรียกต้นกาม ต้นก้ามกามหรือไงเนี่ยฮะเนี่ยเอามา ก็เรียกเอามาดอง อร่อยนะครับ กินกับน้ำพริก แซ่บเด้อนี่ โอ้โหระยะ3 เดือนครับรกได้ใจเลย อันนี้ต้นกระโดน อันนี้ต้นพักกระโดนหน้าเฮ้านี่ นี่ไปเอามาจากห้วย ต้นกระโดนเด้อนี่ต้นกระโดน เบิ่งที่ล่ะ ไม่ได้ดูแล <laughs> แม้แต่เก้าอี้หญ้าขึ้นท่วมหมดแล้วเนี่ย อันนี้เวที อันนี้จะเป็นเวทีตอนที่ป่วยนะครับตอนที่ไม่สบายท่วมหมดแล้ว <laughs> ดู โอ้โหในเวที ตอนป่วยเป็นโควิดก็มานอนในป่านี่แหละครับ เขาไม่ให้เข้าบ้าน นี่ต้นกามปูต้นมันปูต้นมะม่วง โหนี่ครับเนี่ยผลงานจากการขึ้นเวทีครับ ต้นกงต้นกล้วยตายก็มี ต้นกล้วยตายแล้ว เนี่ย ต้นกล้วยก็ตาย อ้าวต้นนี้รอดต้นกล้วย <laughs> เกือบตาย <laughs> โอ้ยมัวแต่ขึ้นเวทีหลายเสียแล้วบ่ได้มาเบิ่ง ปล่อยเลยปฏิญาณไว้แล้วเสียแล้วว่า ถ้าบ่บรรลุก็สิปล่อยไว้ก่อน คันบรรลุเมื่อใดแล้วก็ ผ่านเมื่อใดแล้วก็สิมา บูรณะเนี่ยครับ เพื่อนๆ โอ้โห ระยะเกือบ3 เดือน นะฮะตีซะว่า3 เดือนแล้วกัน ดูความรกของมันหญ้าเพียบ นี่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห ในสวนนี่มีหลากหลายครับ เนี่ย แบ่งพื้นที่ไว้ทำเกษตรพอเพียง นะครับผมสวนสิงห์บ้านสวนสิงห์เนี่ยชอบ ด้านการเกษตรครับจริงๆชอบด้วยนะฮะ ชอบอยู่ในป่า ชอบอยู่ในป่าอะไรเงี้ยมันมีความสุข นอนใต้ต้นไม้อย่างเงี้ย นะครับนอกจากกระปลูก ผักสวนครัวแล้วเรายังเลี้ยงปลาอีกนะ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูบ่อปลา นี่ เบิ้งเนี่ย นี่บ่อปลานะครับนี่เลี้ยงปลาหมอไว้เนี่ยอยากต้มอยากป่นอยากอิหยังกัด ยกเอาไปนะครับ บ่อปลาหมอ นะแบ่งพื้นที่ไว้ปลูก ผักสวนครัวประมาณสัก30 ตารางวานี่แหละครับ 30-40 ตารางวาประมาณนี้นะฮะ จากพื้นที่ ประมาณเกือบ2 ไร่อะครับแบ่งไว้ปลูก ผักประมาณ 30-40 ตารางวา ชอบด้วยชอบทำสวน นอกจาก ไอ้สิงห์จะเลี้ยงปลาหมอแล้ว <laughs> ไอ้สิงห์ยังเลี้ยงปลาดุกอีกนะทดลองเลี้ยงปลาดุกได้ผลด้วย ได้ขายแล้วด้วย นี่ เลี้ยงปลาดุก เพียบแล้วปลาดุกอะ เลี้ยงง่ายๆเลยเนี่ยเลี้ยงไม่ได้ยากเลยนะเนี่ยดูนะฮะ นี่เลี้ยงอย่างนี้เลยเนี่ยเลี้ยงง่ายๆเลย ขายแล้วได้ขายแล้วขายไปเยอะแล้ว ขายได้เงินมา 3-4 พันแล้ว ให้ดูก่อนนะครับนี่สวนครัวบ้านสวนสิงห์ ปล่อยทิ้งไว้เกือบ3 เดือนหญ้ารกหมด ปล่อยทิ้งไว้ทำไมขึ้นเวที <laughs> ขึ้นแสดงเวที นะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ